วานนี้ไปว่าทำอินก็ไปโรงพยาบาล นายูง เป็นวันอาทิตย์ก็ตามเพราะเอาของมาให้เฉย เอาของไปเทลงปั้วแล้วก็ ออกเลย ไปวัดทำอิน ลูกศิษย์หลวงตาบัวไม่จะทำนั่น ทำนั่นทำนี่ ไม่ใช่ทำแบบพระพุทธเจ้า ทำขี้หมา พวกนี้พวกปฏิบัติเหมือนขี้หมา มันคันฟันนะเราเราจริงๆนะเราเห็นเก่งๆกลางๆมองดูแวบๆๆนี่หรือกิริยาจะฆ่ากิเลสนั่น กิริยาจะฆ่ากิเลสฆ่าแบบนี้หรือ เพราะไม่เคยทำอย่างนั้นนี่นะอืมมันจะจ้ออยู่ตลอดเวลา พอตื่นขึ้นภาพจับแล้ว สติกับจิตอยู่ด้วยกันแล้ว ตลอดตลอดตลอดอยู่นั่น เนื้อจะบอกว่ากิเลสมันแหลมคมมากหนามากหนาไม่เจอกันแล้วจะเอามาพูดได้ยังไง มันละเอียดละออมากแหลมคมมากหนา สติปัญญาธรรมดานี่ไม่ทันไม่ทันว่างี้เลย ยิ่งยิ่งถึงขั้นแชมเปี้ยน ระหว่างอวิชชากับมหาสติปัญญาซัดกันนั้นยิ่งกันนะถ้ามองมองไม่ทันจริงๆนะ จะถ้าเป็นนักมวยมองกันนี่มองไม่ทันเลยความรวดเร็วของ อวิชชาปัจจยา กับความรวดเร็วของมหาสติมหาปัญญาฟัดกัน นั่นแหละยอดสมุทัยกับยอดมรรค หรือว่าภาวนามยปัญญานี่แหละพวกนี่แหละพวกสังหารกิเลส เราจึงได้วิตกวิจารณ์ ถึง เวลานานไปนี่ ภาวนามยปัญญานี่จะถูกตัดออกนะ ว่าไม่จำเป็น ว่าเป็นทำส่วนเกินไปอย่างนั้น นักนักปราชญ์ปัจจุบันนี้มันเป็นได้เรียนรัดเรียนรัด พอลงตัดภาวนามยปัญญาออกแล้วอวิชชาหัวเราะก้ากากเลยซะ เพราะอันนี้เองที่จะ สังหารอวิชชาได้ภาวนามยปัญญาก้าวเข้าสู่มหาสติมหาปัญญานี่ฟัดกับกิเลสอวิชชานี่ดับ ปัญญานอกนั้นไม่ไม่ไม่ได้ ต้องปัญญาประเภทนี้ ฆ่าภพฆ่าชาติฆ่าวัฏฏะสงสารปัญญาประเภทนี้ฆ่า ถึงก็ฆ่าได้ แล้วที่นี่ไม่ได้ทำเลยที่ก็ไม่รู้ว่าภาวนามยปัญญามันเป็นยังไง ก็เห็นว่าเป็นของไม่จำเป็นไปเลยที่เรียนรัดรู้เก่งกว่าพระพุทธเจ้าแซงไปแล้ว ตัดออกแล้วอวิชชาหัวเราะกากเลยหมด ศาสนาของพระพุทธเจ้านี่ เป็นศาสนาขาด ตาช่างตาเต็งไม่มีความหมายถ้าลงขาดภาวนามยปัญญาไปแล้วไม่มีความหมายว่างนั่นเลย ศาสนาพระพุทธเจ้าไม่มีความหมาย นี่แหละหัวใจของศาสนาแก่นของศาสนาอยู่กับอริยสัจ ภาวนามยปัญญาเป็นสำคัญที่ก้าวเข้าสู่มหาสติมหาปัญญาฆ่ากิเลสอวิชชา อวิชชาไม่มีอะไรฆ่ามันได้ มันขึ้นเวทีมันถึงรู้ไม่ขึ้นไม่รู้นี่ มันเจอกันทุกวันด้วยพระพุทธเจ้าท่านเจอแล้วท่านจึงเอามาสอนนี่นะ พวกเราไม่ได้ทำ เอาลบไปทิ้งไปเฉยมันจะเกิดประโยชน์อะไร นี่เราต้องวิตกวิจารณ์แล้วเทศออกมาแล้วก็ เขียนใส่หนังสือไว้ แล้วเราตายให้ได้อ่าน เอาใครอยากรู้เรื่องของพระพุทธเจ้าให้ปฏิบัติจะเจอแล้วจะหมอบราบเลยภาวนามยปัญญา นี่คือปัญญาฆ่ากิเลสว่างั้นเลยชี้นิ้วเลยอย่างอื่นฆ่าไม่ได้ บอกว่า ชี้นิ้ว นี่ภาวนามยปัญญานี่ เนี่ยเป็นต้น ลำที่จะขึ้นหามหาสติมหาปัญญาฟัดกับ อวิชชาปัจจยาขาดสะบั้นลงไปปัญญาเหล่านั้นไม่ได้ ไม่ อวิชชาหัวเราะ อย่างปัญญาที่เราใช้อยู่โลกโลกนี้มีแต่ปัญญาของอวิชชาทั้งนั้นนี่ ไม่ใช่ปัญญาของของมรรคของพระมหาสติมหาปัญญา ที่ใช้ทั่วโลก มันเป็นวิชาของกิเลสเป็นวิชาของอวิชชาปัจจยาสังขารา วิชาพระพุทธเจ้าเป็นวิชาสังหารกันจึงไม่ใช่วิชาประเภทนี้ธรรมะพระพุทธเจ้าที่มาสอนโลกไม่ใช่ธรรมะประเภทกิเลสนี้เหนือกิเลสทุกอย่างทุกอย่าง ทีนี้คนไม่ได้ปฏิบัติก็เห็นศาสนาเป็นของทิ้งไปที่เห็นกิเลสเป็นของดีไปแล้วเนี่ยเพราะมันปฏิบัติก็เป็นอย่างนี้ที่ ถ้าอันใดที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ลบล้างหมดลบล้างหมดกิเลสพาลบล้างให้ชิบหายไปหมดเลย อันใดที่เป็นเรื่องของกิเลสแล้วปั้นขึ้นมาปั้นขึ้นมา มันเผาหัวเจ้าของ มันเป็นอย่างนั้นนะเดี๋ยวนี้นะไม่ใช่หาเรื่องนะเห็นอยู่นี่รู้อยู่นี่ ส่วนใดที่เป็นสาระที่พระเจ้าทรงสอนไว้เป็นสาระทุกอย่างนั่นแหละแล้วมันลบไปหมดลบไปหมดมันปั้นขี้หมาขึ้นมาเป็นทองคำเวลาเนี่ย มันกำลังพวกปั้นขี้หมาเลยพวกเนี้ย ปั้นขี้หมาขึ้นเป็นทองคำมันจะเป็นยังไงมันก็ขี้หมาปั้นเท่าไรมันก็ยิ่งแหลกมือเหลวมือไปหมดเปื้อนมือไปหมดเอามาทาจมูกดูสิ มันเป็นยังไงขี้หมาน่ะ จะให้มันเป็นทองคำทั้งแท่งได้หรือ พระเจ้าสอนไว้ทองคำทั้งแท่งทั้งนั้น มันเข้าหาจุดที่พระเจ้าทรงรู้ทรงเห็นสิมันก็ยอมเองนี่เรามีแต่ความจำเฉยธรรมะพระเจ้าก็จริงแต่มันจำออกมาเป็นคำบอกเล่าเฉยไม่ใช่เห็นตัวจริงเช่นว่าโคโคนี่ก็ได้ยินแต่ชื่อว่าโค ไม่เห็นตัวโครอยโคก็ได้ยินแต่ชื่อรอยโค ไม่เห็นรอยมันมันรอยจริงๆมันเป็นยังไงตัวโคจริงเป็นยังไงมีธรรมจริงเป็นยังไงธรรมจำเป็นยังไงนั่นทำความจริงกับความจำมันต่างกันคนละโลกเลยทำความจริงพระพุทธเจ้าฆ่ากิเลส ที่เป็นสาระพวกเรามีแต่ทำความจริงปัญญาประเภทเหล่านี้ทั้งนั้นน่ะปัญญาประเภทอื่นเป็นไม่ได้ยันเลยนี่ถึงจะโง่ตัวเท่าหนูก็ตามไม่มีสะทกสะท้านอาจหาญพูดทีเดียวเพราะเราขึ้นฟัดมาแล้วนี่ว่ามันกงกงอย่างนี้นะพูดนี่แหละภาษาธรรมะพูดกงไปกงมาอย่างนี้แต่กิเลสมันว่าอวดนะกิเลสมันจะแย้งทันทีเลยมันจะหาว่าโอ้ว่าอวดนั่นแหละมันลบแล้วนะรู้ไหมล่ะรู้ว่ากิเลสลบธรรมธรรมเป็นของจริงออกมานี่กิเลสเป็นของปลอมจะลบทันทีทันทีเลยอะไรที่เป็นของจริงนี่จะออกไม่ได้อย่างว่าบอกแล้วว่าพูดถือศาสนาต่อไปนี้จะเข้าวัดเข้าวานี่จะหมอบจะคลานไปนะ รอบๆมองๆไปนี่กิเลสมันตีตลาดมันออกหน้าออกตามันเหยียบหัวเอานี่จะว่าไงหัวเราะเยาะเย้ยคนไปวัดไปว่ามันหนาแน่นเข้าไปเป็นจริงกิเลสเป็นอย่างนั้น ของปลอม ของปลอมมันมีทั่วฟ้าทั่วแผ่นดิน แล้วนั่นสลดสังเวชว่าเห็นตำตาตำใจอยู่ตลอดเวลาเรื่องของปลอมมันกับของจริงมันเห็นกันอยู่อย่างนี้ของจริงก็จ้าอยู่งั้นของปลอมก็เห็นอยู่อย่างนั้นเห็นอยู่ทั้งอย่างทั้งโลกทั้งธรรมถ้าพูดภาษาสวยๆงามๆอย่างกิเลสพาลุพาพูดว่าโลกว่าธรรมก็สกปรกกับความสะอาดธรรมะเป็นอย่างนั้นสกปรกก็คือกิเลสนั่นแหละแต่เวลาพูดมันไม่ให้พูดสกปรกให้พูดอ่อนนิ่มที่สุดเลยเรื่องกิเลสนะตัวมันสกปรกมันให้แสดงออกมาเป็นกิริยาหลอกลวงสวยงามประดับร้านอย่างนั้นนะกิเลสมันไม่พูดแล้วเราสลดสังเวชนะภาษาธรรมะนี่พูดไม่ได้กิเลสคัดค้านต้านทานดูถูกเหยียดหยามเพราะมันเป็นข้าศึกกันมาดั้งเดิมอยู่แล้วกิเลสกับธรรมมันจะไปถือว่าเป็นมิตรเป็นสหายได้ยังไง อย่างนี้มันมีแต่ศาสนาความจำนะเต็มตู้เต็มหีบเต็มคัมภีร์เต็มหัวใจมันไม่มีศาสนาเป็นตัวจริงให้เห็นนั่นนี่แก้วหรือว่านี่กระโถนได้ยินแต่ชื่อว่ากระโถนยังไม่เห็นกระโถนให้มันเห็นทั้งกระโถนด้วยรู้ทั้งชื่อมันด้วยสิรู้ชื่อไม่รู้ตามเถอะขอให้เห็นตัวมันเถอะ ในความจริงอันนี้อย่าพูดเรื่องพระไตรปิฎก มีชื่อไม่มีชื่อก็ตามกิเลสมีชื่อไม่มีชื่อมันเป็นภัยได้ทั้งนั้นธรรมมีชื่อไม่มีชื่อเป็นคุณได้ทั้งนั้นนั่นไม่จำเป็นจะต้องจำชื่อจำนามอะไรแล้วเอาแต่ความจริงฟัดกันเลยมันแหลกลงไปแล้วก็รู้เมื่อกิเลสแหลกไปมันก็รู้ ตั้งชื่อไม่ตั้งชื่อตามเถอะไม่เห็นมีความหมายอะไร สิ่งที่มันเป็นภัยออกจากตัวแล้วพอแล้วเอาเท่านั้นแหละวันนี้พูดเท่านั้นแหละวันพูดทุกวันทุกวันวันไหนก็พูดทุกวัน ก็ยังอะไรมาพูดก็หลวงตาปสามก็บอกแล้วไม่เอาอะไรมาพูดนั่งหนาว ถ้าปสี่ปห้าปหกปเจ็ดปแปดจากเขาไปเรียนทุกวันนี้ก็ยังว่าจะมีความรู้กว้างขวางในนี้ปสาม ในหน้าในหลังอะไรถ้าเป็นกล้วยหอมงั้นปสี่ทันทีนะเออแล้วกล้วยหอมขนมข้าวต้มแล้วกล้วยปสี่ปห้าทันทีนะขึ้นทันทีไม่ต้องสอบขึ้นเลยขึ้นชั้นเลย <laughs> ถ้าเป็นของอย่างนั้นอืมเอาละที่เนี่ยไปละ ธุระเราเกี่ยวกับโลกมันบ้างว่าอะไรไม่ได้ว่างนะอะไรเอาเอาบ้างนี้เลย วันนี้จะเอาของไปส่งโรงพยาบาลพลนาแก้วก่อน ต่อต่อไปมันจะว่ามันจะห่างจะไม่มีเวลาเอาไปส่งซะวันนี้เอาใส่รถแล้วคันหนึ่งพอดีเต็มเลย โรงพยาบาลโรงหนึ่งคันหนึ่งพอดีพอดี ลงไปก็เทปัวเทปัวเลยวันหนึ่งเทโรงหนึ่งวันหนึ่งเทโรงหนึ่ง เทอยู่นั่นแหละเรื่อยเรื่อยเรื่อยไปตามโรงพยาบาลน่ะไม่ใช่ไปที่ไหนนะไปโรงพยาบาลส่วนมาก โรงพยาบาลน่ะไปมากกว่าเพื่อน